เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนตู้ที่ผมวางอยู่หน้าบ้านเนี่ยให้เหมือนเป็นงาน built-in กันครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองดูกันครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตู้นี้นะครับผมมันเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับที่ผมซื้อมานะครับผมทีนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสองตู้นะครับผมวางติดกัน ซึ่งทีนี้เนี่ยวางอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ดูเฮ้ยมันก็ดูโอเคนี่หว่าสวยงามนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่ามันมีน้องจกนะครับผมน้องจิ้งจกเนี่ยไปอยู่ตามซ่อนอยู่ตามด้านหลังตู้นะครับ กับบริเวณช่องว่างแก็บพวกนี้อยู่นะครับผมทีนี้เนี่ยผมก็เลยเอ้ยมันดูเหลืออีกนิดเดียวเองเนี่ยทำไมเราไม่ทำให้มันเรียบร้อยไปเลย เจ้าตัวจิ้งจกเนี่ยมันจะได้ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ข้างหลังตู้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะใช้วิธีไหนเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะทำนะครับที่คิดไว้ก็คือว่าเราจะยิงแด๊ปนะครับก็คือเจ้าตัว acrylic sealant นะครับผมแบบนี้นะครับผมจะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่อย่างตัวนี้เนี่ยผมใช้ยี่ห้อ Fox นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นสีเทานะครับผมเราตัวบ้านผมเนี่ยสีตู้อะไรต่างๆเนี่ยมันสีเทาหมดนะครับผมผมก็เลยพยายามไม่ให้สีมันโดดจนเกินไปนะครับ ก็เลยซื้อเป็นเจ้าตัวสีเทาตัวนี้มานะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวตู้พวกนี้เนี่ยเนื่องจากอุ้ย <laughs> นี่ครับจิ้งจกมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เจ้าตัวตู้พวกนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเนี่ย มันสามารถที่จะ โยกได้นะ เพราะว่าเราวางไว้เฉยๆเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือยึดให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับผมเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเรายิงแด๊ปไปนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันโยกปุ๊บแด๊ปมันก็ขาดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าตู้คุณเนี่ยไม่ได้เจาะเอาไว้นะครับผมก็ให้ทำการเจาะเลยนะครับแต่ว่าพอดีว่าตู้เนี่ย เขามีเจาะรูข้างหลังไว้นะก็คือเขาเผื่อล้มไว้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาศัย ตัวที่เจาะอยู่นั่นแหละ ยึดนะครับผมง่ายๆแค่นั้นเองก็เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการเจาะกันครับอันดับแรกเราต้องจัดการตำแหน่งยิงให้มันดีที่สุดก่อนนะครับผมก็คือเนี่ยผมมีรูเจาะไว้อยู่แล้วผมก็อ่ะ mark ไว้เลยนะครับทำดินสอเนี่ย ไว้นะครับผมว่าผมจะเจาะยึดอย่างนี้นะครับผมพยายาม วางตู้ให้มันชิดที่สุดนะครับผมก็โอเคครับจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันสกปรกมากนะครับผมรวมไปถึงนี่ มีน้องจิ้งจกเนี่ยยังอยู่ข้างหลังเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เจาะรูตามตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้ครับสิ่งที่ผมจะใช้ยึดตู้นะครับก็คือพุกเหล็กนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือบ้านผมเนี่ยใช้อิฐมวลเบาในการก่อสร้างนะครับผมก็ผมพูดเสมอหลายๆคลิปนะครับผมว่าพยายามใช้พุกให้ถูกประเภทนะครับแล้ว มันจะอยู่นานนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันแค่ยึดไม่ให้มันโค้งลงมาเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่รับน้ำหนักอะไรนะครับผมก็เลยเลือกพุกที่ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมอย่างนี้เนี่ยก็คือแค่เบอร์หกเท่านั้นเองนะครับผมนี่ตรงนี้เบอร์หกแค่นั้นเองนะครับนี่ เอ็ม หก เท่านั้นนะครับในการยึดเพราะว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับแค่กันล้มเฉยๆก็เดี๋ยวมาเจาะกันครับ ทำการเจาะแล้วก็ใส่ผูกให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะพร้อมเอาตู้เข้าไปยึดแล้วครับแต่ว่านะครับผมด้วยเหตุที่ว่ารูที่เขาเจาะไว้ให้เนี่ยมันใหญ่นะครับผมแล้วน็อตที่เราใช้เนี่ยมันเล็กนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าล็อตน็อตเนี่ยแทนที่จะยึดนะครับผมมันทะลุไปข้างหลังเลยนะครับผม ตัวช่วยของเราก็คือเราเอาแหวนมาลองครับนี่แบบนี้เพื่อให้มันเนี่ย ไม่ไหลลงไปข้างหลังครับนี่ก็ยึดเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ครับยึดไปแล้วหนึ่งตู้อ่ะแน่นปึกนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวมายึดอีกตู้กันครับหลังจากยิงด้วยแด๊ปนะครับผมเราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเท่านี้เนี่ยเราก็ได้ตู้ที่เหมือน built-in แล้วนะครับอีกครั้งนะครับเจ้าตัวจิ้งจกที่อาศัยอยู่ด้านหลังเนี่ยก็อันตรธานหายไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีรูให้เขาเข้าแล้วนั่นเองครับข้อสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะทำอย่างนี้ได้นะครับสิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือว่าคุณควรจะหานะครับผมขนาดตู้เนี่ยที่ค่อนข้างพอดีกับบ้านของคุณนะครับผมมันจะได้เหมือนกับแบบพอดี perfect fit แบบบิ้วพอดีเลยนะครับ อย่างเจ้าตัวเนี่ยอ่ะ คือถ้ามองจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับด้านซ้ายเนี่ยมันจะมันจะว่างอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดมองด้านล่างเนี่ยมันจะชิดกับขอบบันไดพอดีนะครับที่สองนะครับผมการเลือกสีของแด๊ปก็สำคัญนะครับผมคุณควรจะเลือกสีที่ใกล้เคียงกับสีของบ้านนะครับผมเพื่อไม่ให้มันโดดเด่นและก็แตกต่างมากเกินไปนั่นเองครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ